เอก นายหน้ามืออาชีพ รู้สึกภูมิใจที่ช่วยเจ้าของห้องปล่อยเช่าได้สำเร็จ ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยผู้เช่าย้ายเข้าไป ทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดี แต่ไม่กี่เดือนต่อมา เอกเริ่มรู้สึกกังวล เพราะผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่าตามกำหนด เขาพยายามโทรหาอยู่หลายครั้งแต่ปลายสายกลับเงียบงัน เจ้าของห้องเริ่มเครียด เอกเองก็รู้สึกหนักใจ แต่ในฐานะนายหน้าเขาต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบ จึงตัดสินใจไปตามถึงห้องด้วยตัวเอง เมื่อไปถึงห้อง เอกเจอผู้เช่าที่พยายามหลีกเลี่ยงการพูดคุย เขารู้สึกเหนื่อยแต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์ ใช้ความใจเย็นและความหนักแน่นในการเจรจา หลายครั้งที่เอกต้องนั่งคุยจนดึกดื่น ความรู้สึกท้อแวบเข้ามา แต่เขาไม่ยอมแพ้ สุดท้ายผู้เช่ายอมตกลงย้ายออกไป เอกถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก แม้จะเหนื่อยแต่ก็ได้บทเรียนว่า หน้าที่นายหน้ามืออาชีพไม่ใช่แค่หาลูกค้า แต่ต้องรับมือทุกปัญหาด้วยความรับผิดชอบ